ฝากติดตามช่องน้องพั้นช์ด้วยนะคะ วันนี้แม่น้องพั้นช์ก็พาน้องพั้นช์มาเที่ยวห้างมาซื้อของค่ะ วันนี้น้องพั้นช์ก็มีภารกิจตามหาพ่อในห้าง ไม่รู้พ่อเดินไปไหนแล้ว เธอเดินมาเธอก็เดินไปล็อกขนมก่อนเลยค่ะ ไม่รู้พ่อเธอบอกว่าไปไหนไม่รู้ ไป แม่ก็ชวน เอ้ย ไปตามหาพ่อกันดีกว่าค่ะน้องพั้นช์ อ่ะ ไป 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเดินหาพ่อนะ เอ้ย พ่อไหน พ่อไปไหน อ้าว เดินไปก็ห่วงขนมไปด้วย อ่ะ เดิน เดิน เดินหา อ่ะ พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน เอ้ย มองซ้าย มองขวา อ่ะ อุ้ย ห่วงขนม ห่วงขนม ยังห่วงขนม อุ้ย เดินล็อกนี้ เจอไหมเนาะ เจอไหมเนาะ เจอไหม ลุ้น ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ลุ้นไปด้วยกัน ค่ะ เดิน เดิน จะออกจากโลตัสแล้ว เธอ เธอยังไม่จ่ายตังค์เลย เดินเข้าไปก่อน แม่ก็บอกว่าเดินเข้าไปก่อน ยังไม่จ่ายตังค์ เดินหาพ่อก่อน มองไป ขนมชอบ ชอบ อ่ะ เดินไปก้มหน้าไป ไม่มองทางเลย อ่ะ ใช่พ่อเราหรือเปล่า อุ๊ย ไม่ใช่ ขอมองหน้าก่อน อ่ะ หา หา อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน อุ๊ย ฝั่งนี้ไม่มีแม่ อ่ะ แม่บอกว่าเดินไปฝั่งโน้นค่ะลูก อ่ะ เดินไป เดินไป เดินตรงไป จะเจอไหม จะเจอไหม จะเจอไหมเนาะ แวะซื้อ แวะดูของก่อนไหมลูก อุ๊ย อะไรแม่ อุ๊ย มันคืออะไรแม่ อุ๊ย ของเล่น อ่ะ งั้นตรงไปอีกลูก ตรงไปอีก พ่อไม่มีแถวนี้ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ ไม่เห็นพ่อเลย ไม่รู้อยู่ไหน อุ๊ย แม่ ดูที่เล่นน้ำก่อนได้ไหม บอกไม่ต้อง ไม่ต้อง เดินไปค่ะลูก เดินไป พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนนะ พ่ออยู่ไหนนะ เดินไปแล้วค่ะ เดินไปแล้ว อ่ะ เร็ว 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 อ่ะ เร็ว เร็ว เร็วลูก โอ้ย มองพี่ มองพี่ พ่ออยู่ไหนนะ แม่หาพ่อไม่เจอเลย ท้ายนี้ก็ โอ้ย ภารกิจเธอก็ไม่สำเร็จค่ะ หาพ่อไม่เจอ แม่ก็ต้องช่วยหา วนไปวนมา อยู่แถวนี้แหละค่ะ อุ๊ย ดูโน่นดูนี่เนี่ย อยู่แต่แถวแพมเพิร์สเธอ เดินไปห่วงขนมไปด้วย ท้ายแล้วก็หาพ่อไม่เจอ แม่ก็ต้องช่วยหา บ๊ายบาย